สวัสดี
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ GSGAMER w Friends นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Draw It ใน Roblox นะครับ กับกันทูเกมเหมือนเดิมนะครับ แขกรับเชิญ
สวัสดีอ่ะ
หวัดดีใหม่สิ
สวัสดีค่ะ สไลด์แรกพิมพ์ยังไงเนี่ย
วาดอะไรเนี่ย อ๋อ สไลเดอร์
วาดยังไงวะไอ้พิมพ์ยังไงพิมพ์ไม่เป็น
เอ้ย เขียนไม่เป็นเหมือนกัน อ๋อ S L I D E ครับ S L I D E มันพิมพ์เว้นแล้วบอกคนอื่นได้นะครับ แต่คุณไม่มี point เลย เฮ้ย ตาผมบ้างดิ โอ้ย ตาคุณอ่ะ คุณเลือก มันจะมีสามช้อย
สีดำผมเอาสีดำ
ว่าให้มันถูกด้วยนะที่เขาบอกอ่ะ เดี๋ยวให้นั้นจะโดนโบดชีตนะ เขาอุตส่าห์บอกทุกคนแล้วว่าอย่าบอก อันนี้คืออะไรครับคุณ
โทรศัพท์
<laughs> ได้คนแรกเลยอ่ะ จะบอกคนอื่นดีไหม โฟนบอกคนอื่นแล้ว ฮะ มีคนบอกว่าเซ็กด้วย
มันเถอะเราใช้ไม่เป็นเนี่ย
อ้าวคุณ คุณ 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 น้องตามมา ไอคนที่ชื่อทวินเอ้ยทวินเคโอครับ อย่าไปสนเขานะครับ เขาชื่อก้าวโอเค
แล้ววาดยังไง
โอ้ย เมื่อไหร่จะตาผมเนี่ย หนึ่งปีผ่านมา
ไม่ต้องสับคะแนนเลยเหรอเล่นทีนึงเนี่ย
ไอ้นี่โหวตชีตเลย กด คุณกดอากีนะ อากีอ่ะ ก็คือเห็นด้วยอ่ะ เอา เอา มันวาดเลยนี่หว่า โหวตชีตไหม โหวตเลย อะไรอ่ะมูวี่เหรอ
อุ้ย
คือมันไม่วาดไง ก็เลยต้องโดนโหวตเนี่ย มันลบสองเลย เอ้ย ติดลบสอง มันโดนติดลบ ไอคนนี้จะโดนอีกคนเนี่ย เออ มันเข้ามาโดนนั่นเลย โหวตชีตเลย
กด เอส หรือโนอ่ะ
เอาไม่ต้องนะ กดโน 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 เพราะว่าเขาวาดแล้ว
กำลัง
ถูกเหรอ
รู้แล้ว
มันคืออะไร เออ ดีมตอบเหมือนเขาเลย เอา
อะไรเหรอ
โฮโม มันคืออะไรวะ
โมโม ปู แพด แบบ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  กด
เอ้าสมอง
เป็นใคร
สมอง ใครคิดวะ อ่าตอนนี้นะครับ น้องน้องน้องก้าวนะครับ
ขอบคุณครับ
น้องก้าวไม่ใช่แขกรับเชิญ แต่มันจอยมาเอง ถือว่าเป็นแขกไม่ได้รับเชิญแล้วกัน ดูน้องก้าววาดดิ อือหือดิม คุณกันดูเกมครับ
ฮะ
อ้าวคุณเปลี่ยนชื่อ channel ไหมนี่ เปลี่ยนชื่อ channel เป็นอะไรครับ
ยัง
คุณคิดยังไงกับภาพนี้ครับ โอ้โห เต็มไปด้วยสีเหลือง
เยลโล่
ไม่มีใครตอบถูกหรอก เขียนไปเลย
แย่ละเรา
ดีมดีมดูเขาเขียนนะ D I C K
นั่นไง แน่นะ
ฮะ เช็คเกอร์ อ๋อ หมากฮอต หมากฮอต
อ๋อ
มันหมากฮอตยังไง มาตาผมบ้าง นี่ไงตาผมละ
คุณจะวาดอะไรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เจ็ดใช่ไหมเจ็ดตอบเจ็ดนะครับ ตอบเจ็ด แป๊บหนึ่งเคลียร์
ดีเหรอ
J E T นั่นแหละ J E T
เดี๋ยว
นะครับ คุณกันทูเกมตอบถูกเพราะว่าผมนะครับ นามีคนตอบถูกแล้ว แม่งจินตนาการสูงจริงๆไงไอคนที่ตอบถูกอะ เนี่ยว่าหัวสติ๊กแมนไปนี่ชัดเจน
เป็นเหมือนเจ็ดมาก วาดแขนเรื่องแขนชูกลางด้วย
เนี่ยจะดูการ เฮ้ยวัดวัดโอ้โหไม่ทัน
มาหัว
เออวาดด้วยเมาส์วาดด้วยเมาส์
ไซส์กลมๆนะสิ ใช่ไหม
คือเขาจะวาดเป็นวงกลมสองลูกแล้วก็มีอะไรยาวมา คิดได้ไงวะ นะครับผ่านไปหกนาทีแล้ว ไอ้นี่วาดอะไรอีกเนี่ยไม่ใช่ว่าวาดสมองแบบเมื่อกี้อีกนะ อันนี้อะไรเนี่ยสีเหลือง
ดิวโด
เอ้ยคนละ แป๊บนะครับขอขอตั้งคำถามคุณคุณเขาก่อนแขกรับเชิญครับ channel คุณเปลี่ยนเป็นอะไรครับจากกันทูเกมเป็นอะไรครับ
เป็นเอ่อ Suicide Channel นะแปลว่า อะไรนะลืมละ
ชื่อ channel ของกันทูเกมนะครับเปลี่ยนเป็นโซชาย channel นะครับ มันแปลว่าฆ่าตัวตายใช่ไหม
น่าจะอันเก่าไม่รู้ว่าจะยุบหรือเปล่า
เอาอันนี้ไม่ใช่เทโคเหรอ เอาฮอทดอก
ได้
เออจริงด้วยมันเป็นฮอทดอกนี่หว่านึกว่าเทโค เออนึกถึงเคโคอยู่ได้อยากกิน เออเข้ามาเล่นเกมนี้ทีไรพอตเอ้ย point ลดลดลงทุกทีเลยนะครับจากหนึ่งเออ point หนึ่งสองสามนะครับ กลายเป็นเท่านี้
ลง
แต่แต่เดตีแต่ตีแต่
มันจะลดลงเหรอคุณ
ไม่ครับสมมุติว่าคุณคุณไปโหวตไปโหวตชีตคนอื่นใช่ไหมครับ โหวตชีตคนอื่น แล้วคุณน่ะ โหวตชีตใช่เสร็จใช่ปะถ้ามีคนกด no หมดอะ แล้วสมมุติว่าคือมันไม่มีใครกด ไม่มีใครกด yes อ่ะตาคุณว่าไปเลยเดี๋ยวมาอธิบายต่อ นะครับ point เราจะลดลงนะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดชีตปั๊บแล้วมันไม่มีคนกด yes เอ้ยไม่ไม่กด no อย่าโหวตชีตดิมว่าดีๆดิมว่าดีๆ
เฮ้ยวาดไม่ได้
อันนี้อะไรเอา duck เหรอเอาไม่ว่าแซลลี่เลยอะ
มันมันเป็นเส้นตรงอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะคุณ
คุณลองใช้นิ้ววาดดี
มาดีแล้วมันเป็นเส้นตรงตลอดเลย สีเหลืองไปอยู่ในสีเหลืองให้ดี
ๆโอเค
กด no หรือ yes ดี yes
เอา
อ้าว
กด
ไม่เห็น
กดเย็ดเลย
ไม่เห็นว่าแบบตัว
นี่ไงวิดีโอเหรอ
จริงอะก็เบา
โอเคอันนี้ตายคุณหมีนะครับมิชะมิชะคือใครไม่รู้นะไม่ใช่เพื่อนผม ว่าอะไรเนี่ย เพื่อความจินตนาการของเรานะครับเรารู้แล้วมันคืออะไร elephant <laughs> ฮะ เฮ้ยดีมีดีมีคนบอกว่าแฟบกาย แฟบกาย
วางปืนนี่โหดมาก
มันคืออะไรอะ เบอร์ก้า เบอร์ก้า ดีมเบอร์ก้า
สะกดยังไงอะ
จำไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
ไม่น่าใช่เบอร์ก้า อะไรอ่ะ เดทเหรอเอาตาย
เอส
มันตายยังไงเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมมาดูนะครับ ตาย ตายแล้วยิ้มได้ งงไหม งงไหม
สุดยอด
ตายแล้วยิ้มได้ ผมนี่งงเลย
สาม
ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ ฮะ แป๊บเดียวมีคนตอบถูกเลยเหรอ แบ็คโฮพ่องมาครับ
อย่าหยาบดิคุณ
ไม่ได้ไม่ได้ด่าคุณนะครับ อันนี้คือโมโหจริงๆ อะไรเนี่ย ว่าอะไรเนี่ย คนหรืออะไรเนี่ย โทนาโดมั้ง เอาเอเลี่ยน
เอเลี่ยน
ผมนี่ปวดหัวเลย
ที่จะไปเข้าค่ายเนี่ย
มันเอเลี่ยนยังไงเนี่ย อ้าวน้องก้าวอย่างนี้น้องก้าว ดูฝีมือน้องก้าว ดูฝีมือน้องก้าว เอาแยะ ว่าอะไรเนี่ย ว่าตามเขาเฉยเลย
ตาราง Microsoft เขียนยังไง
มิโค S O F T Microsoft ไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ Microsoft อ้าว spider <laughs> มัน spider ยังไงเนี่ย เมื่อไหร่จะตาผมอีกทีเนี่ย ตาผมได้ยัง อ้าวไม่ตายอีก โอ้โห ปวดหัว
ดูเหมือนว่ามันจะสุ่มนะเนี่ย
ใช่มันสุ่ม ผ่านไปสิบสองนาทีแล้ว กดเย็ดเลย จะได้ตาผมสักที ไม่ใช่เหรอ Raining แน่นอน นั่นไงคุณ raining raining ผมเขียนให้ R A I อ่ะคุณตอบถูกแล้ว โอเค เฮ้ยอย่าไปโหวตชีตโหยังจะมีสายฟ้ามาเพิ่มอีกเนาะ thunder เนี่ย เพิ่มมาเพื่ออะไร
มาอีโกกำลังดูอยู่ตอนนี้
คุณครับ มันเป็น thunder ยังไงเนี่ย อันนี้มันเลขสามนะชัด
โก
เนี่ยมีเฉลยด้วย R A I N
เอาเราตอบนิ่งไปด้วยอ่ะไม่ผิดนี่หว่า
เออใช่ ผมขนาดผมเติมอิงเนี่ยยังไม่ผิดเลย
ตัดไปตามคุณแล้ว
ไม่ใช่อ่ะโหเอ้ย
ใช่ อ้าว
โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย โปรแกรม อะไรเนี่ย โอ B A R อ่า B A L Y จะเจ็ด B เอ้า แท้ง แท้งคืออะไร ใช่แทงรถถังป่ะ งงละ งงเลย งงเลย เลิก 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 เอ้ย ไม่เอาต้องตามเราให้ได้ก่อนตัวสุดท้าย อู้ตาน้องก้าวอีกอะไอ้น้องก็ โอ้โห flower ชัดเจน sunflower sunflower คุณ เอาไม่ใช่ เกสรนะเกสรเฮ้ย ใครตอบบัมเบอร์บีเนี่ย โอ้โห
รู้แล้วรู้แล้ว
อะไรอีกเนี่ยโห cheating อะชัด น้องก้าวว่าอะไรเนี่ย เอ้า robot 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 ดอกไม้แกเป็น robot robot แกเป็นดอกไม้ โอ้ย
เรา หายไปไหมคุณ
อะไรนะ
มันจะหายไปไหมอะ
อะไรนะพูดใหม่
จะห้องเก็บได้แล้วคะแนนจะหายไปไหม
อ๋อถ้าเราออกเกมไปใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเราออกเกมเข้าใหม่อ่ะพอยจะไม่หายพอยจะเป็นเหมือนเดิม
อ้าวเหรอ อย่างนี้ก็จะติดลบไปเรื่อยๆสิ
คือมัน save เลยอะ ใช่ให้ไอคนที่ติดลบอ่ะอันเนี้ย save save อ่ะไม่ใช่เหรอ D I S C D ไม่ใช่ C D ไม่ใช่ V I D E O ไม่ใช่ ตอบ yes เลย คลิก yes ไม่ไหวแล้ว เอส ดี card ฮะนี่คือเตียงเหรอ เออมันจริงนะมันมีหัวด้วยมีหัวคนจะเห็นอยู่พอดี ตาผมเลยมั้งโอ้โห เมื่อไหร่จะได้จบคลิปเนี่ยจบคลิปแบบเสรีภาพเนี่ยต้องตาผมตอนสุดท้ายเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ก่อนที่จะยี่สิบนาทีไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อ เมาเทนหรือเปล่านะ ไม่ใช่อะ เออ เฮ้ยดีม ดีมอันนี้อันนี้อันนี้คุ้นไหม เฮ้ยดีมนี่มันอะไร ดีมเห็นใช่ไหม โอ้โห ชัดเจน มีน้ำแตกด้วย
แอม
ตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิป โอเคตาผมแล้วนะครับ โดมิโน คุณครับตอบโดมิโนนะครับผมจะทำโดมิโน จะ ครับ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  งับงับ โดมิโนอะ โดมิโนเขียนเป็นเปล่า
O M I N O อ่ะ
เออ
ยี่ อยากช่วยมันก็ต้องขีด ถ้าอยากช่วยคนอื่นก็ต้องขีดเส้นกลางไว้ด้วย
เกรียนโคตรหนุกเลย เกรียนคนอื่นโคตรหนุกอ่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe Like Share เพื่อติดตามคลิปต่อไปของผม แล้วก็อย่าลืมคุณ channel คุณอะไรนะ channel อะไร channel ใหม่อ่ะ
แต่ดูเกมอย่าเพิ่งตัวใจไม่ได้สร้างเลย
อ๋อ channel กันทูเกมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าซัวซาย จะเปลี่ยนเป็นซัวซายวันไหนครับ
ไม่รู้
แป๊บนึงขอข้อนี้ ใครแม่คิดว่า คิดโอ้ โอ้ยไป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 เลิกเลิกเลิกบาย